ลุยไป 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 ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ
ใจเราพากายนำทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า
ประสบการณ์แต่งแรงมุ่งไป
ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น
ลุยไม่รู้โรย ลุยไม่รู้โรย
สูงวัยไอดอลวันนี้พบกับพี่ใหม่วัย 54 ปี ผู้ที่หลงรักการเดินทางสไตล์แคมปิ้ง เมื่อเริ่มเกษียณพี่ใหม่ตัดสินใจเลือกที่จะทำรถบ้านแบบ DIY จนกลายเป็นความสุขเคลื่อนที่ที่น่าหลงใหลของผู้หญิงทำรถบ้าน เรื่องราวของผู้หญิงวัย 54 ปีคนนี้จะเป็นอย่างไรห้ามพลาดนะครับ สำรับตำรับยายวันนี้พบกับขนมโบราณของชาวโปรตุเกสที่มีในประเทศไทยมานานกว่า 250 ปี และทุกวันนี้ขนมชนิดนี้ก็ยังทำและก็ส่งขายอยู่ครับ หน้าตาของขนมและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรต้องรอชมนะครับ
<coughs> โอเค หล่อแล้ว คุณผู้ชมครับที่เห็นก้าวแต่งตัวหล่อๆแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าวันนี้ก้าวมีนัดกับสูงวัยไอดอลครับเขาจะพาก้าวไปเที่ยว แต่ว่าก็ยังไม่รู้นะครับว่าเขาจะพาไปเที่ยวที่ไหน ก็อาจจะเป็นไป ทำบุญไหว้พระ หรือว่าจะไปคาเฟ่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่สำคัญวันนี้ก็ต้องแต่งตัวหล่อๆไว้ก่อนครับ <coughs> หล่อไหมครับ ซึ่งคนที่นัดก้าวในวันนี้ก็คือพี่ใหม่ในวัย 54 ปีครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถึงเวลานัดแล้วครับเรารีบไปกันดีกว่า พี่ใหม่ผมมาแล้วสวัสดีครับพี่ไม่สายใช่ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะไม่ใส่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราจะไปเที่ยวทำบุญไหว้พระกัน เรามีทั้งตะเกียง มีทั้งพัดลม มีทั้งอาหารขนาดนี้เลยเหรอครับ นี่เราจะไปวัดต้องเตรียมของขนาดนี้เลยเหรอครับ
ไม่ได้ไปวัดค่ะเราจะไปแคมป์
เราจะไปแคมป์กัน
ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผมนึกว่าสูงวัยไอดอลของเราในวันนี้จะพาไปเที่ยววัดทำบุญแบบสงบสงบซะอีก
ไม่ใช่ค่ะ54อย่างพี่ไม่ไปวัดค่ะเราไปแคมป์กันค่ะ
สาวสวยๆชิคๆแบบนี้ ต้องไปแคมป์
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วผมไปชุดนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ต้องไปเปลี่ยน
ต้องไปเปลี่ยนชุดอีก
ใช่ค่ะ
นี่ผมอุตส่าห์แต่งตัวมาซะหล่อให้มันแบบแขนยาวขายาวเข้าวัดนะเนี่ย โอเค ไปแคมป์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอเวลาแป๊บเดียวผมกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้
<laughs> โอเคครับนึงครับ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างที่รอก้าวเปลี่ยนชุด ในส่วนของพี่ใหม่ก็เตรียมตัวเตรียมของเพื่อไปตั้งแคมป์กันในวันนี้ครับ
ซึ่งพี่ใหม่ในวัย 54 ปีคนนี้เป็นผู้หญิงที่หลงไหลในการเดินทางสไตล์แคมปิ้งเอามากๆเลยแหละครับ เพราะว่าพี่เขาชอบเข้าค่ายตั้งแต่เด็กๆ จนมาถึงในวันนี้ในวัยใกล้เกษียณก็เลยตัดสินใจทำรถบ้านแบบ DIY ครับ เป็นผู้หญิงที่ทั้งเก่งและก็แกร่งครับ ชอบทำอะไรคนเดียว รวมถึงชอบการเดินทางแบบชิลๆคนเดียวด้วยล่ะครับ พี่ใหม่ครับ ผมเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว โอ้โห มีหมวกมาเพิ่มด้วย นี่เราเข้ากันเลยนะเนี่ย
ด้วยกัน
ยังกับนัดกันไว้แต่ไม่ได้นัดนะ
ไม่เลยนัดเลย
ชุดนี้พร้อมลุยไปแคมป์ได้แล้วครับพี่
ไปค่ะ
รถที่เป็นรถบ้านแบบเนี้ยพี่ใหม่ก็คือเป็นคนออกแบบ แล้วก็ทำเอง DIY เองเลยฮะ
ใช่ค่ะใช่
มันเริ่มต้นมาได้ยังไงครับพี่
เริ่มต้นจากพี่อยากทำตามฝันแล้วก็อยากทำแบบที่เราพอดีกับเราค่ะแล้วก็ในงบจำกัด
ครับ
ก็ถ้าซื้ออยู่ในที่เขามีขายอยู่อะค่ะมันไม่ตอบโจทย์หนึ่งกับ ราคาสูงพี่ก็เลยคิดว่า
อ๋อ
custom เอง DIY ไป
อ๋อ
ก็น่าจะอยู่ในงบที่เราอยากใช้
ค่อยๆทำไปค่อยๆคิดไปเหรอครับ
ค่อยๆทำ ค่ะไม่ค่ะคิดเลยแล้วก็ไปให้เขาช่างอะไรที่เขาจะเข้ามาอยู่ในที่เราคิดไว้อะค่ะก็ให้เขาช่วยทำ
ไม่ได้ซื้อเป็นรถบ้านสำเร็จรูปแต่คิดมาจากความต้องการของตัวเองเลยว่าอยากได้แบบไหนแล้วก็ไปสั่งทำ
ไม่ ใช่ ใช่ค่ะ
ด้วยความชอบและคลั่งไคล้ในการออกเดินทางกับความชอบในรถบ้าน นั่นจึงทำให้พี่ใหม่คิดทำรถบ้านคันนี้ขึ้นมาครับ วันนี้พี่ใหม่เลยขออาสาพาทัวร์รถเองเลยครับ เอาให้ครบทุกซอกทุกมุม เราจะมาเริ่มตั้งแต่หน้าประตูเลยครับ
ถ้าเข้ามาตรงนี้ซ้ายมือจะเป็นที่เปิดปิด awning ค่ะ awning กลางออกไป auto นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้ใส่ของค่ะเปิดให้ดู ก็ มีของเก็บไว้บ้างค่ะพร้อมที่ออกทริปไปได้เลยก็ของส่วนตัว ก็มีม่านที่เป็น DIY นะคะ ตรงนี้เป็นเตียงแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะ ทานข้าวได้ด้วยค่ะปรับนั่งได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเตียงได้เป็นไว้ของได้ทริปนี้พี่ใหม่เอาเป็นที่ไว้ของค่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะกระจกอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ซิงค์น้ำไว้ ล้างถ้วยชามเล็กๆค่ะ
และอีกห้องหนึ่งในรถบ้านของพี่ใหม่ที่น่าสนใจมากๆ ก็คือห้องน้ำที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครับ
ห้องน้ำเป็นห้องน้ำแบบมอเตอร์โฮมก็คือมีถัง black tank grey tank แล้วเก็บของเสียไว้ได้เลยแล้วก็มาปล่อยที่ที่สมควรค่ะ ก็มีโถแบบที่เขาเป็นลิ้นเหมือนในเครื่องบินนะคะที่มันจะไม่ส่งกลิ่นออกมาค่ะแล้วก็มีสายชำระมีน้ำฝักบัวมีซิงค์น้ำน้ำก็เป็นน้ำอุ่นที่เป็นฝักบัว แล้วก็พี่จะให้ความสำคัญกับ สิ่งแวดล้อมถ้าเกิดว่าของเสียเนี่ยเราต้องใส่ จุลินทรีย์ก่อนไม่ให้เขาเป็นของเสียจริงให้เขากลายก่อนนะคะแล้วก็ใส่สีที่มันเป็นสีให้เปลี่ยนสีเปลี่ยนกลิ่นแล้วก็เปลี่ยนให้ไม่ใช่เป็นของเสียเหมือนเดิมค่ะแล้วถึงจะทิ้งค่ะ
รถบ้านของพี่ใหม่หลังนี้ครบครันมากๆเลยนะครับ นอกจากจะมีห้องน้ำโต๊ะ เตียง แล้วก็สิ่งของต่างๆแล้ว ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกอย่าง นั่นก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็ปลั๊กไฟครับ
ก็มีไฟ power box ใหญ่อีกอันหนึ่งนะคะสำหรับเสียบโทรศัพท์เสียบพัดลมอะไรได้หมดเสียบโคมไฟ แล้วก็ตรงนี้เป็น ที่ control ไฟบ้านค่ะถ้าเสียบไฟบ้านแล้วก็สวิตช์จะอยู่ตรงนี้ part นี้นะคะแต่ว่าส่วนมากเราก็ใช้ไฟรถค่ะไฟแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะเป็นดวงเล็กค่ะที่นี่มีแอร์แล้วก็มีไมโครเวฟแล้วก็มีปั๊มน้ำแล้วก็มีน้ำอุ่นแล้วก็มีตู้เย็นมีชั้นวางเครื่องครัวตรงนี้ค่ะพัดลมไว้เป่าส่งแอร์อีกทีหนึ่งค่ะบางทีก็ปิดแอร์ก็ได้แล้วก็พัดลมก็ทำให้เย็นต่อได้
ในรถของพี่ใหม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบถ้วนเลยครับ ซึ่งการที่จะมีไฟฟ้าเพื่อไว้ใช้งานในรถ ต้องอาศัยระบบไฟที่มั่นคง ทนทาน ซึ่งในรถบ้านคันนี้พี่ใหม่ก็จัดตั้งระบบไฟไว้อย่างดีเลยล่ะครับ
พี่ใหม่ครับ ระบบไฟทั้งหมดของรถคันนี้คืออยู่ในช่องนี้อะครับ
ใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ยังไงบ้างครับเนี่ย
อันนี้ไฟ AC ค่ะไฟบ้านก็เสียบปลั๊กที่มีไฟบ้านให้เสียบแล้วก็อันนี้แบตเตอรี่ค่ะแบตลิเธียม400 แอมป์ค่ะ
นั่นแปลว่าการมี2ระบบก็คือเราสามารถที่จะไปเสียบกับปลั๊กได้ถ้าในจุดไหนมีให้เสียบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็มีแบตลิเธียม
สำรองไฟค่ะค่ะ
และอย่างนี้จะสามารถใช้ไฟได้นานขนาดไหนครับ
ก็ข้ามคืนนะคะ8 ชั่วโมงนอนได้
8 ชั่วโมงคือเปิดแอร์แบบเย็นฉ่ำได้เลย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับ ว่าพี่ใหม่ที่ดูบุคลิกหวานๆจะรู้เรื่องรถบ้านและก็อุปกรณ์ต่างๆ ได้ดีขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่าเวลาที่พี่ใหม่เดินทางท่องเที่ยวด้วยรถบ้าน ก็มักจะเดินทางเพียงลำพังครับ เพราะว่าสามีและก็ลูกสาวไม่ชอบการเดินทางแบบนี้สักเท่าไหร่ เมื่อเดินทางเพียงลำพังก็เลยต้องมีความรู้เหล่านี้เป็นอย่างดีครับ
พี่ใหม่ครับ แล้วตอนนี้เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ที่เราเห็นเยอะๆกันเมื่อกี้ขึ้นรถหมดแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นเราไปแคมปิ้งกันเลยไหม
ไปค่ะ
เราไปที่ไหนกันครับ บอกผมได้ยัง
ไปบางพระชลบุรีค่ะ
ไปชลบุรี
ใช่ค่ะ
ค้างคืน
ค้างคืนค่ะ
โอเคครับ
ไป
งั้นเดี๋ยวเราจัดการปิดรถแล้วออกเดินทางกันใครขับครับวันนี้
ค่ะ พี่ใหม่
แล้วเดี๋ยวผมนั่งไปเป็นเพื่อนข้างๆแล้วกันนะโอเคครับมา
ค่ะ
ระหว่างทางก้าวได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ใหม่บอกเลยครับว่าสนุกจนไม่รู้สึกเลยว่ากำลังคุยกับคนต่างวัยอยู่ เหมือนมาเที่ยวกับเพื่อนเลยแหละครับ ทั้งสนุกแล้วก็ตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลย
แล้วอย่างนี้เวลาที่เราต้องขับรถไปคนเดียวไปแคมปิ้งอะไรของเราแล้วครอบครัวเขาไม่ได้ไปด้วยอ่ะเขาเป็นห่วงหรือเขาบอกว่าอย่าไปเลยอยู่บ้านเถอะ ไม่มี
ไม่เลย
หรือว่าก็บังคับหรือว่าห้ามเราไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่มันไม่สูงบังคับเขามองเห็นความสุขของเราแล้วมั้งคะแล้วเขาก็เห็นว่าเรา
อืม
ทำได้
ครับ
ค่ะแล้วก็ เขาก็ส่งเสริมมีความสุขไปกับเราด้วยก็คือแบบช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วยจัดรถช่วยหิ้วของมารถอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเขาก็มาช่วยด้วยเหมือนกันเออก็ยังโอเคนะ
บายบายอวยพรอะไรกันก็ว่ากันไป
เออ ไปแต่ละทริปเนี่ย มีวันกำหนดตายตัวไหมครับ
อ่ะ ไม่
ไม่เลย
ได้เลยได้
แสดงว่าพอไปเจอที่นี่น่าเที่ยวก็เที่ยวที่นี่
ใช่แต่จริงๆก็แผนคร่าวๆแต่มันปรับเปลี่ยนได้
ตามทาง ครับ
ค่ะแต่คร่าวๆ สุดได้
ก่อนเราจะออกเดินทางนี่ต้องศึกษาเส้นทางเยอะขนาดนั้นครับ
สมัยนี้ไม่มี GPS ไงคะ
ก็ไปตาม Google Map เลย
ใช่
สบายหน่อยเนาะ แต่ผมว่าสิ่งสำคัญคือการเตรียมอุปกรณ์รถต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องเช็คสภาพเครื่องด้วยไหม
ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะเราขับรถมาเนี่ยรถไม่ได้เร็วมากเนาะมันทำความเร็วได้ไม่ค่อยมากใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเขาคงได้แหละแต่พี่ใหม่ก็ชอบขับประมาณนี้แล้วก็พี่ใหม่คิดว่าระยะ ความเร็วเท่านี้มันปลอดภัยค่ะมัน
ส่วนใหญ่เราเหยียบอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
90
90โอเค ถูกกฎหมายแล้วก็ปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยด้วย
วันนี้พี่ใหม่พาก้าวออกเดินทางด้วยรถบ้านคู่ใจ เปิดเพลงฟังระหว่างทาง เพื่อมุ่งไปสู่จุดหมายที่เราจะไปตั้งแคมป์เย็นนี้ที่จังหวัดชลบุรีกันครับ ใช้เวลาเดินทางกว่า 2 ชั่วโมง
เวลาขับรถไปก็เปิดเพลงฟังไป
ใช่
ชอบแนวไหนฮะ
ชอบล็อกซอฟ
ร็อกซอฟเออไป
และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจุดหมายของเราแล้วครับ ที่นี่คืออำเภอบางพระจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นจุดตั้งแคมป์ของคนที่ชอบตั้งแคมป์ ที่นี่นอกจากจะมีพี่ใหม่แล้ว ก็ยังเห็นคนมาร่วมตั้งแคมป์กับพี่ใหม่ด้วยนะครับ พอมาถึงสิ่งแรกที่พี่ใหม่ทำก็คือเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ลงมาจัดแจงข้างล่างรถบ้านครับ
แม่นี่ขนาดโต๊ะเขายังดูแบบมินิมอลมีความแคมปิ้งเลยนะ ว่าแต่มันกางยังไง
กลางของเล่น
กลางของเล่น นี่ทุกครั้งมาต้องจัดเตรียมอย่างนี้ทุกครั้งเลยเหรอครับ
มากกว่านี้ด้วยค่ะอันนี้ชุดเล็กแล้วชุดกลาง
อันนี้ชุดกลาง
เพราะว่าถ้าไม่ใช่พื้นทรายอ่ะมันจะต้องปูตรงนี้เป็นเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นอันนึง
อ๋อเหมือนเป็นที่นั่งปิกนิกของเรา
มีผ้าปูอ่ะแต่อันเนี้ย แต่อันนี้ทรายมันจะเลอะใช่ก็เลยอันนี้คือชุดกลาง
มันจะเลอะ อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเป็น ขนาดแบบย่อมเยาชุดเล็ก
ใช่ ชุดเล็ก
ทำตัวตามสบายเลยครับนึกว่าเหมือนเป็นบ้านของตัวเอง <laughs> นั่งชิวๆนะรับลมทะเลพอรู้สึกว่าตัวเหนียวหน่อยก็เข้าไปตากแอร์ในรถ
ค่ะ
มันเป็นชีวิตที่เอาจริงๆแล้วก็ครบเครื่องเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แค่ว่า อาจจะถ้ามาคนเดียวเหงาหน่อยแต่ผมเห็นมาเนี่ยก็มีเพื่อนๆ
ก็ไปที่ไหนก็เจอละค่ะมันก็กลุ่มเดียวกันค่ะ
ที่เขาขับรถบ้านมาเหมือนกัน นัดกันไหมครับเนี่ย
บอกบ้าง
บอกบ้าง
บอกบ้างเขาก็บอกของเขามาทางของเขาพี่ก็บอกมาทางของพี่เอามาเจอกัน
แล้วก็มาเจอกันที่นี่เท่ากับว่าออกจากบ้านมาคนเดียวโดดเดี่ยวแต่พอมาถึงมีเพื่อนเยอะเลย
ใช่ ใช่เป็นอย่างนี้ทุกที่นะคะ
คุณผู้ชมอาจจะมองว่าพี่ใหม่เป็นผู้หญิงที่เก่งเรื่องของรถบ้านมาก รู้ทุกอย่างและก็ทำรถบ้านเองด้วย แถมยังออกไปเที่ยวตั้งแคมป์คนเดียวด้วยเก่งจริงๆครับ แต่สิ่งที่เราเห็นกันนั้น พี่ใหม่เองก็เพิ่งมาเริ่มในช่วงวัยเกษียณนี่เองนะครับ โดยใช้ความชอบและก็ความหลงรักในการตั้งแคมป์สมัยเด็ก มาเป็นแรงผลักดันทำในสิ่งนี้ครับ
พี่ใหม่ครับก่อนที่เราจะมาใช้ชีวิตแบบนี้ออกเดินทางคนเดียวกับรถบ้านของเราเมื่อก่อนพี่ใหม่ทำอาชีพเป็นพยาบาลเหรอครับ
ใช่ค่ะเรียนจบพยาบาลก็เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่10 กว่าปี
โอ้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่พอจะเอาออกมาเป็นอาชีพหลักได้ค่ะก็เลยเอางานตรงนั้นออกมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ทำมาต่อเนื่องเลยค่ะก็เป็นงานหลักอีกงาน
อ๋อแสดงว่ามาทำธุรกิจใหม่ของตัวเองเกี่ยวกับอะไรครับ
ใหม่เลยใช่ค่ะ เป็นอยู่ใน วงการเหมือนเดิมค่ะที่เป็นบริการทางการแพทย์
เท่ากับว่าอาชีพหลักรายได้หลักคือการทำธุรกิจ
ใช่
ส่วนนะตอนนี้นี่คืองานอดิเรกที่ออกมาทำออกมาเติมเต็มชีวิต
ก็ชีวิตมัน มาใช้ชีวิตค่ะแล้วชีวิตมันต้องการ
อืม
<laughs> ชีวิตมันต้องการความเนี้ยเลยสร้างมันขึ้น
ครับ
มาให้ชีวิตเรา ในแบบที่เราทำได้ค่ะเราก็ทำได้แบบนี้
ครับ ตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจนะครับ
ค่ะ
เราคิดในหัวไหมครับว่าเอ้ยพอเดี๋ยวธุรกิจอยู่ตัวแล้วจะมาออกเดินทางกับรถบ้านแบบนี้
ไม่ค่ะคิดว่าทำธุรกิจแล้วชีวิตต้องการอะไรที่มารองรับชีวิตให้อยู่ใน ความที่เราเอาไปทำอะไรต่อได้ค่ะ
เดินเล่นนั่งเล่นดื่มด่ำกับบรรยากาศวิวทะเลกันสักพัก พี่ใหม่ก็ชวนก้าวตั้งเตาทำอาหารกินช่วงเย็นกับพี่ๆที่มาตั้งแคมป์ด้วยกันครับ
บังเอิญไปเจอที่งานแคมป์งานหนึ่งค่ะ แล้วทีนี้พี่ใหม่ก็เข้ามาทัก นัดไปเที่ยวกันตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ถ้าว่างตรงกันก็ไป ไม่ยากค่ะ ชวนปุ๊บมาปั๊บเลยค่ะ ใจง่ายอยู่ แล้วไปกันบ่อย บ่อยค่ะ บ่อยก็หลายทริปแล้วค่ะ หลายทริปส่วนใหญ่จะเป็นทะเล เพราะว่าชอบทะเลทั้งคู่เลยค่ะ
รู้สึกว่าเท่นะ จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ตอนผมทำรถผมเป็น FC พี่เขานะ ติดตามพี่ใหม่มาก่อน ว่าเอ้ย แกคิดยังไงอ่ะแบบถึงกล้าที่จะเดินทางเนาะคนเดียว เป็นผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ยครับ เพราะผมปลื้มกับคนที่กล้าที่จะเดินทางกล้าที่จะหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆออกจาก comfort zone เนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีผมว่าสำหรับคนที่แคมปิ้งหรือคนที่ชอบการเดินทางอ่ะ ความรู้สึกนี้จะเหมือนกันทุกคน คืออธิบายง่ายๆก็ชอบความแปลกใหม่ชอบเห็น ระหว่างทาง มันมีเรื่องราวระหว่างทางบางทีก็สำคัญกว่าปลายทางด้วยนะ สำหรับคนเดินทางเขาก็จะมองตรงนั้นมาก
วันนี้ทั้งวันก้าวได้ลองใช้ชีวิตและก็เที่ยวกับพี่ใหม่ รู้สึกแปลกใหม่กับผู้หญิงวัย 54 ปีสุดๆ เลยล่ะครับ เกิดคำถามขึ้นในหัวเต็มไปหมด รู้สึกทึ่งกับความคิดของผู้หญิงคนนี้ ที่เขาทำให้ชีวิตมีสีสันและสนุกได้ขนาดนี้ มีกิจกรรมและก็สามารถพาตัวเองออกมาทำอะไรที่ตัวเองชอบได้ครับ
โอ้โห พี่ใหม่ครับ นี่เราขึ้นมาอยู่บนรถของเรา ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพี่ใหม่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการนอนดูดาวตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ณตอนนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเอามาดูทะเล ข้างล่างว่าลมเย็นแล้วข้างบนนี่คือฟินกว่าอีกนะ นี่มันเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์เลยนะครับพี่
ค่ะ
เวลาเราได้เห็นวิวอะไรข้างบนนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างจากมุมข้างล่างที่เราเห็นเนาะมันเหมือนเราได้เห็นโลกในอีกแบบหนึ่งจากบ้านของเราเองใช่ไหมครับ พี่ใหม่ครับในอายุทุกวันนี้ 54 ปี เอาจริง ๆ ก็อีกไม่กี่ปีก็เกษียณแล้วเนาะ
ค่ะ
ณตอนนี้เนี่ยในชีวิตเราเราคิดว่านี่คือการเกษียณหรือยังครับ
เกษียณ
อืม
เกษียณไม่ได้เลย ตรงกลางก็คือพี่ใหม่จะต้องอยู่ตรงเนี้ยตลอดไป คือเกษียณแล้วได้เท่านี้
สุดท้ายแล้วการเกษียณของพี่ใหม่ นี่แหละ
คือการเกษียณ <laughs> นี่คือการเกษียณแล้ว
นี่แหละคือเกษียณแล้วแต่เกษียณแล้วมันได้เท่านี้
ได้เท่านี้
และพี่ใหม่ก็ไม่ได้วางเป้าหมายเอาไว้ว่าการเกษียณที่แท้จริงมันคือไม่ต้องทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลยใช่ค่ะ
ลุยไม่รู้โรยวันนี้มาอยู่กันที่ชุมชนกุฎีจีนเขตธนบุรีกรุงเทพมหานครครับ ที่ก้าวมาชุมชนนี้ก็เพราะว่าเขามีขนมแปลกๆที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักซึ่งเป็นขนมของคนโปรตุเกสครับซึ่งขนมที่พูดถึงนั่นก็คือขนมฝรั่งกุฎีจีนครับ และคนที่จะมาทำให้เราดูในวันนี้ก็คือพี่แหม่มผู้สืบทอดการทำขนมคนนี้นี่แหละครับ ขนมฝรั่งกุฎีจีนสืบทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ชาวโปรตุเกสครับซึ่งตอนนี้สืบทอดมาเป็นรุ่นที่ 5 แล้วครับและยังคงรักษาเอกลักษณ์การทำขนมแบบโบราณดั้งเดิมเอาไว้ครับ
ขนมฝรั่งกุฎีจีนจริงๆแล้วก็คือชื่อขนมฝรั่งแล้วก็ทำที่กุฎีจีนก็เลยตั้งชื่อเป็นว่าขนมฝรั่งกุฎีจีน รุ่นแรกสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระราชทานที่ดินตรงเนี้ยให้ชาวโปรตุเกสมาอยู่ชาวโปรตุเกสก็ได้นำขนมเนี้ยมาทำกันเพื่อที่จะแจกจ่ายกับเพื่อนฝูงญาติอะไรเงี้ยในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แล้วก็ได้สืบทอดต่อมาทั้งหมดตอนนี้5รุ่น250 ปีแล้วค่ะ
ขนมฝรั่งกุฎีจีนมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นขนมที่ถูกรังสรรค์มาจากคนสองประเทศครับด้วยที่ชุมชนแห่งนี้มีทั้งคนโปรตุเกสและคนจีนอาศัยอยู่ด้วยกันนั่นจึงเป็นที่มาของขนมฝรั่งกุฎีจีน เรามาดูในส่วนของวัตถุดิบของขนมกันก่อนนะครับซึ่งก็จะมีแป้งสาลีไข่เป็ดและก็น้ำตาลครับวัตถุดิบน้อยมากนะเนี่ย
เราก็เอาไข่เป็ดกับน้ำตาลทรายเนี่ยผสมกันด้วยเครื่องปั่นปั่นจนมันขึ้นฟูส่วนสัดส่วนอะไรเงี้ยเราใช้ความชำนาญในการดูว่าประมาณนี้ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเทใส่อ่างผสมแล้วก็นำไปผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์ด้วยมือ ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาใส่พิมพ์หยอดลงไปในพิมพ์ที่เราทาไขมันไว้กันติดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะนำไปอบด้วยเตาของเรานี่ก็จะใช้ถ่านในการอบเพราะว่าอันนี้โบราณเขาก็ใช้ถ่านในการอบมาเราก็ยังคงอนุรักษ์การใช้ถ่านเหมือนเดิมค่ะ ตัวขนมก็น่าจะมีกลิ่นหอมควันถ่านหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเคยลองเอาไปใส่เตาที่เป็นปัจจุบันน่ะ มันจะเคาะไม่ออกมันจะติดพิมพ์ แต่อันนี้เตามันจะร้อนมันจะร้อนเลยแล้วมันก็จะช่วยให้ไม่ติดพิมพ์ช่วยให้หน้าขนมเหลืองแล้วก็มีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็หลังจากนั้นรอให้หน้าขนมมันเหมือนแบบว่าแห้งๆนิดนึงเราก็จะเอาไฟบนที่เป็นสังกะสีออกแล้วเราก็จะแต่งหน้าตอนนั้น ของเดิมอ่ะเขาจะไม่มีหน้าคือตั้งแต่รุ่นไหนไม่รู้รุ่น2หรือรุ่น3เนี่ยเขาก็มาประยุกต์ทำหน้าขึ้นมาก็จะมีลูกเกดลูกพลับฟักเชื่อมแล้วก็น้ำตาลทรายอันนี้เนี่ยน่าจะประยุกต์มาจากของคนจีนเพราะว่าคนแถวนี้ก็จะมีชาวโปรตุเกสและมีชาวจีนอยู่ร่วมกันคือถ้ามันเป็นโล้นไปเลยมันก็ไม่ค่อยสวยแล้วก็เวลาเราไปใส่กล่องให้ช่วงในเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่มันก็จะดูสวยงามค่ะ พอแต่งหน้าเสร็จเราจะรอให้มันขึ้นพองๆนิดนึงแล้วเราก็จะปิดแล้วก็ทีนี้ก็จะเอาไฟลงทั้งหมดในระหว่างที่อบนี่ก็เราต้องคอยดูนะคะเวลาโรยถ่านเต็มหน้าแล้วก็ความร้อนของถ่านมันจะไม่เท่ากัน เราต้องคอยเปิดดูว่าตรงไหนเหลืองแล้วเราจะต้องเขี่ยออก เขี่ยไปตรงขาวๆแล้วก็ต้องคอยดูตลอดเวลาไม่งั้นเดี๋ยวขนมมันจะไหม้พอมันเหลืองได้ทั้งหมดแล้วก็เอาถ่านออกหลังจากนั้นเราก็จะเคาะแล้วก็นำมาแพ็คค่ะ แล้วก็เตรียมส่งขาย
เป็นขนมอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ มีรสชาติที่หวาน ตัวขนมก็จะกรอบนอกนุ่มใน ส่วนหน้าของขนมก็สวยครับ แล้วก็ตัดรสชาติกับตัวขนมได้เป็นอย่างดี ใครที่อยากชิมหรืออยากแวะไปดูวิธีการทำแบบสดๆ ก็แวะกันไปได้ที่ชุมชนกุดีจีนครับ
หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถมาลุยไปด้วยกันได้ใหม่ในลุยไม่รู้โรยนะครับเป็นประจำเลยทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางไทย PBS ครับวันนี้หมดเวลาของก้าวและทีมงานแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ลุยไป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 
ได้ที่บังลมพี่อัดไปยังคะ
อันนี้ช่วยใช่ไหมครับ
ช่วยครับช่วยเป็นภาระครับ
คนเยอะเลยนะ
เต่าเต่าเต่า นี่เต่าไม่ใช่เต่านะครับถ้าเต่าอยู่ในทะเล มาได้ไหม
กล้องโฟกัสไม่ทัน
แงะเอ้ยงูเอ้ยเงาะเอ้ยถูกแล้ว
ลุยไม่รู้โรย